เอฟ ซี ลุงป้าใจดีอยู่แล้วก็แน่นอนนะครับแต่ว่า ผมน่ะ ถ้าไม่เดือดร้อนไม่ขัดสนไม่อะไรจริงๆอ่ะผมไม่นั่นหรอกไม่เกรงใจนะ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย ผมไม่มีสมมุติว่าเออ สองพันนั่นน่ะ ผมไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรต่างๆ เอฟ ซี ก็โอนมา ช่วยนะผมก็ขอบคุณมากเลยครับนะครับผม ก็ช่วยก็ช่วยย้ายตูดออกจากบ้านไงนะโอ้อย่าเลยนะครับ รอให้เงิน YouTube ผมออกก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับไปแน่นอนนะฮะ ขอแค่ เอฟ ซี นะครับเข้ามารับชมคลิป ไม่ข้ามโฆษณาแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับผมก็ พร้อมที่จะสมมุติว่า เดือนตุลาใช่ไหม อ่าเดือนหน้าพฤศจิ แล้วก็ตุลา ไม่ใช่หรือเปล่าวะ กลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มนะนะฮะ เอฟ ซี อ่าใช่ไหมนะครับ คือเคยทำอะไรยังไงอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้อง เซฟไว้หัวนะเออทุกคนนะครับให้อภัยนะครับเป็นเรื่องดีใช่ไหม อภัยคือสิ่งที่ดี แต่ ให้อภัยอยู่แต่ไม่ได้คิดว่าต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะครับไม่ถือไม่ถือคือโกรธนะครับ เอฟ ซี ใช่ไหมนะครับถูกต้องแล้วไม่โกรธไม่อะไรนะครับแต่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำไปในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ ใช่ไหม เอฟ ซี ไม่ว่าเออจะจำว่าฝังแค้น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 ไม่ใช่นะครับ จะทำอะไรก็ทำนะฮะ เอฟ ซี แต่อย่ามาก้าวก่ายเรื่องของบุคคล แต่ละคนไปใช่ไหม ผมผมพูดถูกไหมนะครับอ่า นะครับ ว่าจะแวะไปเล่นกับตูมตามโอเคไปทำคอนเทนต์กับตูมตามก็โอเคพี่ต่อนะครับก็น่าจะ อ่าได้ยอดวิวเยอะอยู่นะนะครับผมนี่ใช่ไหม นะครับ อ่ะเหลือสิบเก้าไลค์นะครับ สิบเก้าไลค์นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะไลฟ์สดนะครับไม่รู้ว่า จะมีคนมาเข้ามาดูกี่คนนะครับ เอฟ ซี นะครับขนาดพี่ต่อเนี่ยผมขออนุญาตเลยนะพี่ต่อห้าคนหกคน เวลาไลฟ์สดน้อยมากนะครับ เอฟ ซี เออ ถ้าผู้ที่ อยู่กกอก ถ้าภูบ้านที่อยู่กกอกไม่ได้อยู่แล้วเหรอไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมผมออกมาแล้วนะคือไม่ได้เข้าไปอีกเลยนะครับผม ก็ตามที่บอกไว้นะครับผมก็ทำสัญญากับพี่เขาไว้เนาะนะครับ ข้อตกลงนะครับ มันก็มีข้อตกลงอะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ อ่าดันนะครับ หนึ่งร้อยไลค์เหลือสิบเก้าไลค์มาสิใดบ่เนาะนะครับจะได้นอนไหมฮะ <laughs> ร้อยไลค์ก็ยากมากเลยครับสำหรับคนที่อยู่มาข้างนอกนะ เอฟ ซี พูดไม่เก่งอะไรแบบนี้เออ อ่าไม่ไม่พูดวิเคราะห์ประเด็นข่าวเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ อ่าใช่ไหมนะฮะ ก็จะถูกมองข้ามไปเรื่อยนะครับ เอฟ ซี ข้ามหัวไปเรื่อยเอ๊ะอะไรวะ คนนี้คือใครวะ ออกจากไปเนี่ยโอ้ยคนนี้คือใครวะอย่างเงี้ยนะฮะ เอฟ ซี ใช่ไหม มันจะมองข้ามไปเรื่อยนะอย่ามองข้ามเลยนะครับผม ของพี่คนมาดูน้อยไม่ซีเรียสหรอกเพราะเราไม่ได้ตามลุงแล้วเขาก็เลยไม่เข้ามาดูนอกจากคนที่เขาเป็น เอฟ ซี เราจริงๆนะครับ ไม่ได้อย่านอนนะครับผมไม่ได้ผมไม่นอนนะครับเออนะฮะเหลือสิบเก้าไลค์เนี่ยนะครับเอาจะคุยไปดึกๆเนี่ยนะไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะได้ยี่สิบเอ่อเดี๋ยวหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมอ่า <laughs> ก็ใช่นะครับจริงๆเนาะเรามัน แต่จริงๆทำไมนะครับเรา แล้ว เอฟ ซี ทำไม คือเราไม่ได้ตามใช่ไหมนะพี่ต่อแต่ก็ เราก็ไม่ได้ทิ้งเราก็ไม่นะเราก็ยังให้กำลังใจเหมือนเดิม นะครับก็ไม่ได้เคยบอกว่าเออจะไป ว่าอะไรให้ลุงอะไรต่างๆแบบนี้นะเราก็ยังเหมือนเดิมบางทีก็ขายของสินค้าให้ลุงกับป้าอะไรแบบนี้พี่ต่อใช่ไหมนะครับ เออนะครับเราไม่ได้ไป อ่า เขาคือเราเข้าไปแล้วเป็นอ่าเป็น YouTube นะครับ อย่าลืมสินะครับว่าถ้าเป็น YouTube เนี่ยครับ แต่ก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอผมก็ทำหน้าที่ของผมไปนะครับ เขาก็ออกมา ทั้งว่าแก ว่าละมันร้าวแล้วอยากที่จะประสานได้ดังเดิม นะครับต่อให้มัน ที่จะอะไรต่างๆก็ตามนะครับมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เออก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นจบนะฮะพี่ต่อมันไม่ได้มากมายอะไรเลยไปเจอหน้ากันแล้วจะทำร้ายร่างกายกันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเจอหน้ากันแล้วก็ต่างคนต่างเดินนะครับ มันก็แค่นั้นนะครับคนเรา ป้ากดให้แล้วลูกขอบคุณมากครับเหลือสิบสามไลค์ครับหนึ่งร้อยไลค์นะฮะ ผมก็จะได้ลงนะครับ นะผมก็จะได้ลง <laughs> พักผ่อนเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยผมไม่ลงนะตามที่ เอฟ ซี ได้บอกไว้นะครับ มัน มันก็ยากนะสำหรับตอนนี้นะฮะหนึ่งร้อยไลค์ถือว่ายากสุดเลยนะครับใช่ไหมนะฮะ ออกมาอย่างนี้เออใครจะมา ให้กำลังใจผมว่าอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี จะเที่ยงคืนแล้วดิเที่ยงคืนไม่เป็นไรนะครับถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมลงนะตามเกณฑ์ที่วางไว้เราต้อง ดูระยะนะครับว่าความสำเร็จนะครับมันจะยาวไกลนะครับแน่นอนนะต้องมี อุปสรรคอย่างนั้นสมมติตอนนี้มีอุปสรรคแน่นอนก็คือเที่ยงคืนแล้วเวลาเนาะนะครับมันจะเที่ยงคืนนอนนะโอเคนะฝันดีให้เอานะครับผมไม่รู้ว่าจะให้เอาไม่ให้เอาก็ดูไปเรื่อยๆนะจนถึงจะหนึ่งร้อยไลค์นะครับมันต้อง สู้ไปนั่นแหละนะครับผม ดันดันดันนะครับ ไรเดียวไรเดียวนะครับ หนึ่งร้อยไลค์ได้ไหม โอ้มันยากจริงนะนะครับหนึ่งร้อยไลค์ ก็ พอพอผมเริ่มผมไอ ดูดูคลิปเก่าๆเนาะนะครับมันก็คิดถึงเนาะ เอฟ ซี นะฮะ เอ่อคลิปที่อยู่จะได้นอนแล้ว <laughs> ถึงจุดหมายแล้วครับผมโอเคฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็พี่ต่อด้วยนะแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับ ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ ด้วยนะฮะแล้วก็สิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับไม่ว่าจะพูดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม อ่าผลกระทบถึงใครอะไรแบบนี้นะฮะต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ฝันดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไลฟ์ดีกว่านะพูดคุยกับ เอฟ ซี ดีกว่านะ ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน